เอาจัดการรวดจัดการรวดปาด
โอ้ไข่ปลาค้าว
เอาเอาเอานี่เออ
โอ้ยบ่พอจ้ะ
บ่
ต้องลง
นี่มันไม่ลงเราลงเราอ้วน
บ่อยู่นี่ลงเหล่าบ่มีปลาค้าวใหญ่ปลาค้าวใหญ่พี่น้องปลาดปลาค้าวใหญ่ปลาค้าวใหญ่เห็นไหมปลาค้าวใหญ่ไหม
หันหน้ามาเร็ว
สามโลกว่าไหมสามโลสามขีดไหม
สามโลสาม
โตทอแก้ว
สามโลสาม
เออปลาโถคุณน่ะ
เอาอยู่ในหนองเจ้าของมาติขีกวิ
เดี๋ยวนะ <laughs> น้องสาวเอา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 จัดการจัดการเออแก้วไปนั่งใกล้ๆปลาด้วยนะแก้ว
โอ้ ยแก้ว เคียงเคียงสะอาดดีนะ ปลา
ฮะ
เอาโหลดคนกับปลาเฮ้ยตัวใหญ่ก็ก้อยอีก
ปลาค้าวใหญ่ไหมปลาโถเอาเอา
ตัวใหญ่ก็ก้อยอีก
อืมปลาค้าวใหญ่โอ้ลาบลาบครับอันมกลาบปลาค้าวหืเออคนน่ะปลาโถ
สามกิโลสาม
เอาจัดการรวดจัดการรวดอืมบ่ทันบ่ทันเสียชีวิตอยู่อ่ะอ่ะเฮ็ดแล้วกันเอาอันวิธีการเอาหนังออก
เออที่การลอง
เอาไม้ไผ่โอ้หนังปลาค้าวใหญ่ปลาค้าวใหญ่
ตัวใหญ่หลายกันเฮ็ด
อืมตัวใหญ่ล่ะมันแซ่บ
มาพยายามหักเอาให้เอานี่แหละจะหักจังไดค่ะ
นะ
เฮ้ยป่านเจ้าของหักเองได้
มีดมันบ่ไปเตะถือหินจักเทื่อ
มาจับ ก็จะไว้ก็จะไว้ก็จะไว้คนออกเอาคนออก
ก็ปาดคือๆให้มันคมๆแหน่แหมเนาะมีดบ่คมก็เฮ็ดให้มันคมก็ได้ตั่ว <laughs>
มีดบานเพิ่นบ่ต่างจากแบบไม่เงงัวคันมีดบานไม่เฮ็ดแบบนี้ปะเถอะ
เนาะคิดฮอดบ้านตะเกียมเลย
เพิ่นตะกือบ่ฝนติ
เออมันเอาไปน้ำ
เออมีดตัวนั้นน่ะอันเดียวนั่นล่ะคมหั้นตัวอื่นก็ด้านคือกันนั่นล่ะ
ผมผู้อันไปใส่แล้วมื้อนั้นไปเอาหน่อไม้มีดบางนี่ปาดฟดปาดฟดเลย
อืมเอามา
วิธีการลอกหนัง
ลอกหนังปลาหนังมันเรามาซอยบ่
โอ้ย
ถอดเลยจ้ะ
ลาบติซอยใส่ลาบนี่บ่
อืม
ถอดจ้ะ
มันกึดๆดีเดะเนาะยายเนาะ
อืม
อืมเนี่ยลอกหนังก็คือลอกหนังปลาอั่นปลา
คือกันละ
ปลาตองปลาหยังก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
เออ
แต่ว่าตัวนี้มันตัวใหญ่ซื่อซื่อนี่
ตัวใหญ่
บ่ เฮ็ด
บ่หยาบดอก
มันเฮ็ดยาก
แก้วอยู่นั่นล่ะเออจะเฝ้าจะไป มึงมึงยายมึงยาย
ดึงช่วยกัน ดึงช่วยกัน
ถึงที่ล่ะ
ดึงช่วยกันมันดึงช่วยกัน
บ่ได้บ่ได้บ่ได้มันกำลังถ่ายอยู่แหม
กำลังทาย
บอกแล้วว่ามันยาก
เอาให้เป็นหยาบไปไหนได้เลย
เออเนื้อมันงามเลยเนาะยาย เนื้อมันแดงเนาะมันสดเนาะมันสดเนาะ
ยอด
กล้ามขึ้นโลด
ยอด
ไม่งอกล้ามขึ้น
เอือดเอือดเอือดโอ้เก่ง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  นี่ตัวนี้สีหมุก
มันก็ซ้ำปลาตองอะแหละแต่ว่ามันบ่มีเกล็ดซื่อๆนี่
อือ
แต่ว่า
มา
เนื้อมันเนื้ออ่อนเนาะปลาเนื้ออ่อนเนาะ ยาย
เดี๋ยวไปใส่เฮ็ดหยังวะ
เอา เอานี่ออกแล้วก็จังมาซอยซีนดีๆ
ขางหนึ่ง
เอาใส่หม้อแดงแต่
มาแดง
เอ้ยปลา
ป่า
ปลาข้าว
ป่าปลาตากลม
มันปลาค้าว ปลาค้าวเท่านั้นนะอีหลายเห็นปลาค้าวบ่ อืม อืม เออเถอะ โอ้ซีนไหมซีนมันหลายมันแดงองตรงอยู่ว่ายาย ไปซื้อตลาดบ่เคยเห็นเลยตัวเป็นจักเทื่อมีแต่ตัวตาย อยู่ตลาดเมืองเทิงหลายเนาะปลาค้าวเนาะ
อืม
เมืองเทิงปลาปลาหลายแหมเมืองเทิงแหม ทั้งกุ้งทั้งปลาแหม
เก่งบ่
อืมกล้ามขึ้นแล้วนะ
เก่งขนาดไหนยายหัวกล้ามขนาดเลยนะ
อืดอืดเออ
อืม
อืม
ขาซอยพร้อมหมดด้วยกัน
อืมมันต้อง
บ่ธรรมดาเด้
มันต้องซอยแล้วเนาะมันให้ใส่แห้งหลายเนาะ
เออ อืมให้มึง ให้มึง ให้มึง เออสุด
อืม
แล้วเสร็จแล้ว
สุดสุดสุด อ่ะ
เออ
หนังมันเฮ็ดจั่งใดก่อนหนังมันซอยอยู่บ่
ลวกซอยใส่เลยเว้ย
เนาะมันก็แข็งขึ้นได้บัดนี้เนาะ
อืม อังมือ
<coughs> ปาดยายมึงมันมันแม่ยายเอาหางมัน
นี่ละสิมกมองนี่ละ
หม้องนี้แม่แซ่บเด้นี่หม้อง
เออ มกมองแข็งนี่ละ
แผงมันแซ่บเด้น่ะหม้อง
แซ่บแล้วมก
โอ้มันนะยายเบิ่งแหน่หม้องหม้องหลังมันแหมมันหม้องหลังมันแหม
อืม
โธ่ ปลาค้าวใหญ่ปลาค้าวใหญ่ สอนแต่ตาอันนี่ดอกได้มื้อละ สิบโลก็ได้แหม
สิ
เอ้ย
อ๋อตัวละสิบโลก็ได้ ได้มื้อละ อย่างน้อยได้มื้อละสองตัว
เอ๊ะจังได๋เขา
อันเบ็ด
ใส่เบ็ด เอาปลาดุกเป็นเหยื่อแหมยาย
ฮะ
เอาไปใส่เบ็ดปลาดุกนี่แหมปลาดุกส่ำแขนเป็นเหยื่อมันแหม
เป็นไง
เออ
เอาส่ำแขน
มันกินปลาเนาะปลานี่เนาะ
ปลาชะโดก็ได้
อ่ะอ่ะอ่ะไข่ตัวนี้เนาะ
แม่
เสียดายเนาะ
เออ
เสียดาย
มันมันเม็ดบ่ได้ดอกมันเหย่าแล้วปลาน่ะมันบ่อยู่ดอก
ติ
จับมันขึ้นมาจากนี่แล้วปลาใหญ่หมกแซ่บด้วยนี่
ตัวหัวใหญ่เนาะ
หมกคือสิต้มนี่ไข่นี่
กินหมกได้จุ่มเอาเอาเถียงกันก่อน
เออหมกเอาดีกว่าหมกเอาดีกว่าไข่มันไข่
เด็กน้อยกินบ่ได้ได้ขันหมกอ่ะถือพริกอ่ะ
เออมันบ่เป็นหยังดอกไข่หมกหนึงก็บ่ต้องใส่พริกให้มันก็ได้
ถือพริกอ่ะ
แต่บ่ย้าย
อืม ได้
ปาดไข่มันไหมเอาเอาเอาไว้หมกไว้หมกเข้า
โอ้ไข่ปลาค้าว
ให้ยายไปเพิ่งเพิ่งเพิ่งยกยกขึ้นด้วยไข่ปลาค้าวอ๋อโถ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 ว้าโถอ่ะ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 อืมหมกเอาเอานะ
ปอกไข่ไม่ได้เปล่าใส่
ฟัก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 ลาบใส่
เอาอีกแล้ว
<laughs> อ่าฟัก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 นะ
ดีป่ะ
ดีดีลาบปลาค้าวลาบปลาค้าวอืมเนาะนี่ก็จะฟักลาบ
โอ้ยก็บอกว่าเบิ่งแต่เป็นโตคนไว้เฮ็ดแล้วบ่
โอ้ยเขาทายกันเหรอนะเจ้ามาประท่านเนาะ
นี่อ๋อ
โอ้ยเขาโยกโซ่กันจนว่าเนาะ
นี่อ๋อ
มาทั่วไปเจ้าบ่อยู่เนาะ
เออไปบ้านตาคำนี้
อืมบัดนี้นะที่เอาวิธีใดกับวิธีเดียวนั่นแหละ
มาจอมลงเนี่ย
เนี่ยดอกม่วง
เอาซับมา
ดอกม่วงคูลงเบิดเด้
เอานี่
เอาเอา
ครูจำเป็นวะเอามาเออใช้กันเอาใช้
ใส่ โอ้ ยบ่แม่นงานี่จะแม่นตาเนาะโอ้ย
เฮ้ยนี่กลางหมดเลยล่ะ
เออกระหั่งตัวละเนาะ
โอ้ยยังว่าบ่แม่นนี่จังไดเอาบ่ใช่มันบ่มีแม่นี่นี่แม่
เอา เอาอีก
โอ้ย
ห่างๆตัวนี้แม่
โอ้มันบ่มีแม่เว้ย
เอาเอาเอานี่
โอ้ยดิ
เออ
แต่แต่มันจะกัน
เอาเอาเอา
มันจะบ่ถึง
เอาได้แล้วได้แล้ว
โอ้ยมีหนังแม่บ่น้อยคอยเออ
อ่ะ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 ตามมาตาโอ้
โอ้ยบ่พอจำมันสิพอหยังจำนี่โอ้ยเว้ยมันบ่พอเว้ย
บ่พอซ้ำ ในมือน่ะนะ
อืมบ่พอแหม
เออพ่อกับไปเอาอีกข้าง
โอ้มันบ่หลายเว้ย
โอ้โหโอ้โหนะ อ่ะอ่ะอ่ะ
มันบ่หลายไหม
ดุดหาน้ำใหม่ เห็นบ่ บ่บ่บ่ถึงแต่ว่า เห็นบ่เลยนี่นะ
เอาได้นี่ เอามาจับมาจับ
แล้วค่อยสิฮักให้บ่ เจ้า เจ้าถึงบ่
ถึงแล้ว
เดี๋ยวเด้อ
ฮักฮักฮัก ฮักฮักฮัก
อ่ะกองไปอีกนะ เอาตา
มีแม่บ่ ออกไปนอก
อ่ะมา พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เอาหันละนะ หลายอยู่ด้วยตัวนี้นะ
มีแม่บ่
นี่
โอ้ย
หลายอยู่น่ะนะโอ้ยตัวนี้หลายกว่าตัวนั้นคุณ บ่บ่คูใส่ดีๆเนาะนี่หลายอยู่นะ
ตี
นั่น
สั่นไปแล้ว
พอแล้ววะทำไม
เว้ย จำบ่แม่น
หึ
หลายคนเลย
สมแห้งแล้วไหม
สมแห้งเก่า หมดทำไม
มาอ่า อ่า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  อ่าลาบลาบปลาลาบปลาลาบดึกกด เออ ใส่ข้าวคั่ว อันนี้ใส่เกียร์ลงไปหน่อยหนึ่ง ใส่มดแดงโอ้สีสัน
สีสันเหมาะเนาะ
เหมาะขนาด
อันนี้ใส่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเปื่อย ใส่หอมหอม
คนคนคนที่เอาหอม
ต้องใส่ไฟเหรอ
เดี๋ยวจะเอาหอมไปบนนั้นหน่อยเนาะ
เออ
ใส่หนึ่งเครื่องนึงเนาะ แล้วเนาะ
อืม
เอาไปลองเก็บเคลียร์บรรยากาศกันเนาะ
เออไปเอาแป๊บเกลือเกลือเอาเกลืออ่อนๆมาไป
เคียเลี้ยงไม่เก็บมาเก็บเบาะอย่างดี
เอ้ยไปเก็บผักกาดผักกาดหินได้ไหม
เออแม่นแม่น
เอาเปลือผักกาดหินมาแก้วเนี่ย
โอ้เหมาะเหมาะ
เอาเอาไฟไปน้ำเออ
เอาหัวประเทศใจท้า
ใส่หมอไปหมอใส่ มันค้ากันมันค้าคน
เอาไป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  พอละปงกูกูปง ฮะเสียขยะเด็กน้อยอยู่หนารถ โอ้มึงไปเอาหอบนึงขยอนไปหาไปเห็น ไปหากินเหล้ากินเบียร์นะบ้านไหนมึงอ่ะ
เอาใส่
เอาจิ้มไก่
ชิมมึงบ่
โอ้ไปเผาแล้วไม่ได้เปลี่ยนหัว
มาปลาค้าวตัวหนึ่งลาบเบิดเอ็นเซียน
เบิดไปเนี่ยเผา
เอายัง
ปงมอออกอันตั้งหมกหมกปลาบ้านเนี่ย หมอนซึ้งนี่บ่ไก่อันดิอันดิ
เป็นไง
ชมอยู่น้ำน้ำโดน
สมเอาเอาหน้ามาใส่หน่อยไป
ใส่มันก็มาจีผง
เออบ่ผงไงมันมีจังไว้ก็ได้บ่เป็นหยังดอก มัน
แบ่งไปขัวครึ่งนึงนี่ลาบผงไหม
เออแป้งขัวน้ำ
แป้งขัว
อ่าแป้งขัวใส่น้ำจังหน่อย
พอแล้วนะ
ก็สิพอตัวกินกับข้าวก็สิพอดีอยู่ว่าจังไดวะ
เข้มเจ๊
ชิมเบิ่ง เป็นไง เป็นไงตา ได้ปะ โอเคโอเค ขัวขัวขัว
ลงเหลาเพิ่นลงเหลาเพิ่น
โอ้ยอยู่นี่ลงเหล่าบ่มี
ว่าเอาว่าจะได้สวยว่ามันหยังเอาออกได้ล่ะ อืมมาล้าง
โอ้ยหนึ่งกับบักหลายหนึ่งไหมอันมกกับบักหลายหนึ่งไหมเต็มซึ่งไหม
ใส่สลัด
มกก็เต็มซึ่ง อ่ะ
เอาใช่ใช่น่ะ
ให้มาเพิ่น
นี่ออกมองไหนมองนี้
เดี๋ยวเดินนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันยากมันยากกว่า
มา แบม
ลูกเคยเก่าอยู่แล้ว
มาอยู่ว่าอีกยังไม่ยังไม่ยายหายมาเป็ด
เอาน้ำกันล่ะ
ต้ม
โอ้เห็น ทั้งหมดแดงโอ้ยจะกินก้อยปลาที่ได้กินแล้วติมื้อแลง
อืม
แล้วก็ไปนั่งเฝ้า นั่งอวบเบิ่งหางมดแดงอยู่นั่นแหม
หอนแตก
เนี่ย
ก็เยอะอยู่นี่
ย่านี่แหละ
ตั้งว่าแดงอยู่
ตาเฉิดมาบ่
ได้มาใส่เล่นป่ะ
เออได้มาใส่เลยไหมดีคักปะ
แล้วเจ็บมันใต้คัน เป็นหยัง จักก็เป็น
แดง ให้เท่าไรก็เอาเท่านั้นล่ะ
ตะลงบ่กินดิตะลง กินข้าวบ่
ห้าสิบแพง
เอาจัก ห้าหกแผงกับพ่อเหรอวะ
เออก็แล้วแต่สิให้จังไดก็เอา
แผงละสี่สิบห้าบาทได้ไหม
ต้มต้มต้ม
แม่ลืมห่อกระดูกแม่
ให้แผงห้าสิบตังค์
ห่อมา
ไข่ละแผงละร้อยเศร้า
หอยยังไม่หา
ห้าสิบก็ดีใจแล้วตังค์คนนี้พุ่นอ่ะ
หากินอยู่นี่แล้ว
เอาไปกินบ้าน
เกลือ
บ่ลดให้ยากนะทั้งนี้น้ำหนักลงหากิโลนะ
บ่
อิ่มสั่งมั่งละบัด
เดี๋ยวมาอยู่บ้านขึ้นดอก
แล้วกันยัง
กลับมาอยู่บ้านกี่อย่างน้ำหนักลงหากิโล
อืม
บ่มา
จักหน่อยมันจะสิ
เดี๋ยวไปอีหยัง
ไม่หยัง
เมื่อเดี๋ยวไป
มาเดี๋ยวนี้
มาแม่
แล้วเกิดมา
ไปล่างถ้วยดอก
กินข้าวแม่
มาแล้ว
เช้าแล้ว
เดี๋ยวไปเดี๋ยว
เดี๋ยวจะชื่อ
แล้วบ่แล้วพอดี ผมง่ายเลย
แล้วไปแล้วซีรีง่ายๆดิ
กินละครบ่